โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เป็นเกมประเภท IDLE RPG นะครับในคลิปนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่สำหรับสายฟรีแจกของเบิ่มๆเยอะๆแบบไม่จำเป็นต้องเติมเลยนั่นเองเนาะแต่ว่ากิจกรรมเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเข้ามาเซิร์ฟผมเนี่ยหนึ่งวันแล้วอ่าก็คือเซิร์ฟสามสิบสี่นั่นเองแต่ว่าผมเนี่ยติดทำธุระต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้มารีวิวเนาะกิจกรรมนั้นเนี่ยจะมีชื่อว่ากิจกรรมทดสอบผู้กล้าสังเกตมันจะมีหลายระบบมากนะครับซึ่งกิจกรรมเนี้ยจะทำอันดับเป็นรายวันสังเกตมันจะมีแต้มอันดับครับ สังเกตผมยังไม่ได้เล่นวันนี้เลยเนี่ยแต้มผมก็เป็นศูนย์ใช่ไหมและมันจะมีบอร์ดจัดอันดับรายวันอ่าอันดับหนึ่งของวันนี้อ่ะก็พลังประมาณตีบอสได้ประมาณ หนึ่งแสนใช่ไหมก็จะได้ในส่วนตัวของเพชรสามร้อยอ่าได้ตัวของอ่าเมล็ดพันธุ์ระดับพิเศษได้ตัวของตะเกียงสามร้อยใช่ไหมอันนี้คือแข่งขันรายวันนะแล้วก็มันจะมีกิจกรรมที่เราสามารถปราบศัตรูทั้งหมดนะครับเนี่ยถ้าเราได้ระดับหนึ่งดาวสองดาวสามดาวเราก็จะได้ตัวของไอเทมตามที่เขาบอกไว้แถมยังมีตัวของเส้นทางการเติบโตเนี่ยมันจะเหมือน quest วันแรกของเปิดเซิร์ฟเลยอ่าก็คือถ้าเราทำ quest เสร็จปุ๊บเราจะได้รับรางวัลแปดร้อยเพชรทำ quest วันที่สองได้รับทั้งหมดนะเสร็จทั้งหมดจะได้แปดร้อยเพชรวันที่สามต้องรอปลดล็อกถ้าเราทำ quest เสร็จทั้งเจ็ดวันเราจะได้รับตัวของ costume พิเศษอ่าแถมยังมีแพ็กเกจเติบโตก็คือเติมเงินนั่นแหละอ่านะทุกๆวันก็จะปลดล็อกเรื่อยๆเราสามารถรับเพชรได้ฟรีห้าสิบใช่ไหมและทีเด็ดของเขาคือการทดสอบผู้กล้าครับมันจะเป็นอีเวนต์หรือว่า อันเดียวกันกับตัวของอยู่ในครอบครัวเป๊ะเลยก็คืออีเวนต์ตรงนี้ พิชิตอสูรลาวาของรางวัลไอเทมหรือว่าอะไรทั้งหมดจะได้เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นการจัดเซตตีบอสเนี่ยจำเป็นมากๆอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องการอะไรในการตีบอสตัวนี้เพื่อให้ได้กิจกรรมเนี่ยตัวเนี้ยให้มันได้เยอะขึ้นหลักๆเซตที่มันจำเป็นเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้ก็เอา damage ตีบอสแต่ว่าถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะผมจะจัดตามที่ผมเล่นนะส่วนตัวผมอ่ะปัจจุบันเนี่ยผมจะเล่นตัวของรูปปั้นเห็ดนะ รูปปั้นเห็ดเนี่ยผมเป็นสายธนูใช่ไหมผมจะเอา damage combo นะทั้งหมดปัจจุบันเป็นระดับ เอส เอส แทบทั้งหมดเลยแล้วก็ damage critical แค่นั้นนะครับในรูปปั้นนะถ้าเป็นนักเวทเนี่ยผมก็จะเอาตัวของ damage skill แล้วก็โบนัส critical damage เหมือนกันแค่นี้เลยถ้าเป็นนักรบก็เอาเป็นตัวของอ่าโจมตีโต้กลับ ทั้งหมดแล้วก็ damage critical เหมือนกันนะครับดวงใครได้อันไหนเยอะก็แล้วแต่เลยลองเอาประมาณนี้นะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนตัวของการจัด skill ใช่ไหมการจัดเซต skill หรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยส่วนตัวผมอ่ะมองว่าถ้า ใครเล่นแบบว่าเป็นสายตีบอสอะสิ่งที่มันจำเป็นเลยนะสำหรับผมคือลด cooldown นะแล้วก็ได้รับ damage น้อยลง ได้รับ damage น้อยลงเนี่ยจำเป็นมากนะเพราะว่าบอสช่วงแรกๆตีเราค่อยแต่ถ้าเลือดบอสเนี่ยไปถึงเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเมื่อไหร่แล้วมันตีมึงเข้าทีละแบบครึ่งหลอดเลยนะลด damage ที่ได้รับช่วยได้เยอะครับแล้วก็ cooldown skill เนี่ยถามว่ามันดียังไง cooldown skill ยิ่งเราใช้ skill เนี่ยนะครับเร็วขึ้นเราก็ยิ่งตีบอสได้แรงขึ้นดีขึ้นและ skill โกงๆเนี่ยมันต้องใช้ cooldown skill อย่างเช่นร่างแยกหรือว่าอมตะอย่างเงี้ยหรือว่าสร้าง barrier มันจะเป็นถ้าเราไม่ใช้ตัวของลด cooldown อ่ะบางทีมันมันไม่พอครับมันมันมัน cooldown ไม่เร็วเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสายของผมอ่ะนะครับถ้าเป็นสายผมที่เป็นสายนักธนูอ่ะมันต้องมีโจมตีเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่เอาก็ไม่เป็นไรแล้วก็มีโจมตี critical สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใส่ส่วนตัวผมคิดว่าต้องใส่แล้วก็ damage ทั่วไปเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เนี่ย ถ้าเทียบกับตัวเนี้ยที่โจมตีทุกๆสามครั้ง damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายเนี่ยสมมุติ damage ประมาณแบบพันล้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสี่ร้อยล้านอันเนี้ยผมมองว่าสำหรับผมนักธนูนะผมว่าโอเคกว่าถ้าจะให้ผมเอาออกเอาไก่ออกดีกว่าครับเอาไก่ออกแล้วเอาลด cooldown เข้าไปแทนประมาณนี้นะอ่าแต่ว่าถ้าใครอยากเป็น damage แรงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้องลด damage ที่ได้รับก็ได้แต่น้องอ่ะใช้ได้ทั้ง พี วี พี นะ พี วี อี ลงด่านก็ได้ตีบอสอ่ะบางทีต้องใช้ตีบอสตัวเนี้ยนะครับบอกเลยว่ามันใช้ตีบอสตรงนี้ได้ด้วยนะ แม่งเก่งชิบหายไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลยนักรบอ่ะนะครับบางทีอ่ะดูดิอันนี้คือมีลด damage ที่ได้รับแล้วนะนะครับยังเกือบตายครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราไม่มีลด damage ที่ได้รับอ่ะเจอสวนคืนคือหน้าสั่นอ่ะผมบอกเลยเนี่ยดูดิ damage ทีเดียวอ่ะนะครับครึ่งหลอดไปแล้วอ่ะเห็นไหมอันนี้คือมีลด damage นะเพราะฉะนั้นอ่ะลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็อันนี้คือเป็นสายแบบว่าอ่าเรียกได้ว่าตามมีตามเกิดแล้วกันแต่ถ้าเป็นสายที่แบบว่ามีของหน่อยนะครับก็ให้เอาพวกระดับสีชมพูใช่ไหมถ้าเป็นสายนักธนูนะให้เอาตัวของมังกร นะครับแล้วก็ตัวของอ่าปลาหมึกมาใส่ถ้าเลือกได้เนี่ยใส่เป็นมังกรดีกว่านะครับปลาหมึกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ส่วนตัวคิดว่าใส่ร่วมกันได้นะครับประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้ ต้องใส่ทุกสายต้องใส่เพราะว่าถ้าเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะสร้าง barrier จากเลือดสูงๆของเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ วิมันเอามากันตายนะครับและมันดีมากๆตัวนี้ใส่ทุกสายนักรบนักเวทนักธนูใส่หมดเพราะฉะนั้นถ้าของเราพอมีหน่อยก็ถ้าเป็นนักธนูนะเป็นตัวมังกรเป็นตัวเต่าอ่าสองตัวเนี้ยผมมองว่าโอเคถ้าของมีหน่อยก็ใส่เป็นปลาหมึกประมาณนี้ถ้าเป็นนักรบครับเต่า แล้วก็หมาทีเด็ดเลย damage โต้กลับครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แถมเมื่อโต้กลับแม่งฟื้นฟูเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สูญหายไปไอ้เหี้ยโกงและแม่งสวนกลับคืนปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันฮิวเลือดรัวๆหมากับเต่านักรบต้องการนะครับประมาณนี้เนาะถ้าเป็นนักเวทนะนักเวทเนี่ยพิเศษหน่อยก็คือมีหมาตัวเดียวที่ใช้ได้ก็คือบวกโอกาสอ่าเรียกได้ว่าแบบเพิ่มระยะเวลา stun สามสิบ วินาทีไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังสร้าง damage เพิ่มเติมกับศัตรูที่ติด stun เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าหมาแล้วก็เต่า แต่ว่าไม่มีหมาก็ได้เพราะว่าแม่งแบบมันเฉยๆอ่ะผมมองว่านะสายนักเวทเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเวทหมาน่ะดูไม่ค่อยมีภาษีเท่าไหร่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าเต่าอ่ะต้องมีนะเต่าต้องมีนะแล้วก็นักเวทจะใช้จริงๆคือลด cooldown แล้วก็จะมีอ่าตัวนี้เพิ่ม damage skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องมีนะเพิ่ม damage skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่โคตรแรงนะครับต้องมีเนาะแล้วก็จะมีแมวแมวเนี่ยเมื่อใช้ skill active เนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยจะสร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นฟ้าผ่าประมาณนี้และนักเวทต้องมีสิ่งตกทอดที่เป็นตัวนี้เป็นเป็นว่าวนะครับก็คือใช้ skill active เนี่ยจะสร้างอ่า damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นตัวของสายฟ้าเข้าไปผ่าศัตรูเปี้ยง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 อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นนักเวทเนี่ยจะมีหลาย ๆ อย่างที่มันแบบว่าต้องใช้อ่ะแล้วก็อันนี้คือเรามีสมมุติเนาะเรามีตัวนี้ใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมอ่ามีสองใช่ไหมครับแล้วก็มีสามใช่ไหมอ่าแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นตัว ลดความเร็วของอีกฝ่ายนะครับจะเป็น แป๊บนึงนะ อ่าลดโจมตีเร็วขึ้นของอีกฝ่ายเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นตัวนี้เป็น Snow Elf หลายๆคนถามว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยมันเป็นลดความเร็วกับตัวของตัวเนี้ยลดความเร็วเหมือนกันอันนี้คือลดความเร็วเคลื่อนที่สังเกตมันจะมี monster บางตัวที่ต้องเดินมาหาเราค่อยตีเราได้กับ monster ที่ตีไกลตัวเนี้ยใช้เฉพาะ monster ที่เดินมาหาเราไม่สามารถใช้กับบอสตัวนี้ได้ บอสตัวเนี้ยมันตีไกลเราต้องเอาเป็นตัวของ Snow Elf ก็คือตัวนี้ที่ลดความเร็วโจมตีอีกฝ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ต้องใส่นะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เอ่อถ้าเป็นไปได้นะ ผมขอดูก่อนตัวไหนใส่ได้อ๋อลืมไปเลยก็คือกวางนั่นแหละลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอดีห้าตัวนะครับก็คือเป็นตัวนี้หนึ่ง สองถูกไหมสาม สี่แล้วก็ห้า ต้องใส่อ่าประมาณนี้นะแล้วก็ skill อ่ะผมต้องบอกก่อนว่า skill ผมก็ไม่ได้มีเยอะมากเหมือนกันนะครับมีตามมีตามเกิดนะครับมีพูดได้เลยว่ามีตามมีตามเกิดแต่ว่าถ้าจะเป็นเน้นสายตีบอสนะครับถ้าเป็นนักธนูต้องมีตัวนี้ ก็คือทุกๆอัตรา critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะบวก damage crit สามเปอร์เซ็นต์นานห้าวิ ซึ่งมันสามารถซื้อได้ในตัวของอ่าไปที่บ้านนะครับ ไปที่กิลนั่นแหละ แล้วก็ไปแข่งขันกิลข้ามเซิร์ฟ แล้วก็ไปร้านค้าแลกเปลี่ยน สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ว่าผมเลือกซื้อตัวนี้ไปนะอ่าตัวเนี้ยซื้อได้เป็นของนักธนู ตัวนี้เป็นของนักเวท ตัวนี้เป็นของนักรบ ต้องใส่ เพราะว่านักเวทเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกสร้าง damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ แถมได้รับโอกาส critical ของ skill สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกครั้งที่โจมตี critical นะครับอ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รับ damage cri ของ skill สามเปอร์เซ็นต์ เออเหมือนกันเป๊ะเลย อันนี้เป็นโจมตีธรรมดา อันนี้เป็นโจมตี skill อันเนี้ยแปลกกว่าเพื่อนหน่อย ก็คือมันจะแบบว่าสร้าง damage ตามเลือดตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยต้องมีถ้าอยากเร่ง damage บอสให้แรงนะ เพราะว่า damage cri เนี่ยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่ออัตราติด cri หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอัตราติด cri ของผมอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกกับ skill ที่เขาจะให้ damage cri มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ damage cri สามเปอร์เซ็นต์ บวกเข้าไปครับ ประมาณหลักๆประมาณ หนึ่งร้อยห้า เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ damage cri แรงขึ้น เพราะฉะนั้นต้องใส่แถมมันซื้อได้ อย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้ skill เนี้ย skill เนี้ย skill เนี้ยมันซื้อได้ในร้านค้านะครับ แต่ skill ที่ใช้ตีบอสจริงๆ คือตัวนี้ร่างแยก สังเกตสร้างร่างแยกจาก damage ของเรา เอ้ยสร้างร่างแยกมานาน สิบ วิ พลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีแรงกว่าเรา สอง เท่านะ โจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นักรบใช้ได้ นักธนูใช้ได้ นักเวทก็ใช้ได้นะครับ อมตะครับ สายฟ้าผ่าเปี้ยงเนี่ยนะครับ เราจะเป็นอมตะ สาม วิ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยต้องใช้ ต้องใช้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อถึงประมาณอ่าบอสเลือดประมาณเลเวล เจ็ดสิบเอ็ดอ่ะแม่งตีเราทีละแบบครึ่งหลอดอ่ะ ถ้าเราใช้อมตะอีกฝ่ายตีเราไม่เข้า อ่า อันนี้คือต้องมีนะสำหรับสีชมพูนะ และสีแดงต้องมีเลยคือระเบิดควัน สร้าง damage เพิ่มเติมจากศัตรูที่อยู่ในระเบิดควันแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสายตีบอสเลย แล้วอีกอันหนึ่งคือปลดอาวุธ บอสกำลังจะโจมตีเจอปลดอาวุธปุ๊บบอสตีไม่ได้ครับ อันนี้ต้องมี เมื่อเลเวลบอสถึง เจ็ดสิบเอ็ด ใช้ปุ๊บเนี่ยบอสตีเราไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนักธนูก็เป็นความเร็วโจมตี อ่า ถ้าเป็นพวกนักรบก็เป็นฮิวเลือดหรือไม่ก็ barrier อ่า ถ้าเป็นนักเวทก็เป็นตัวของ stun อย่างที่บอก stun ศัตรูปุ๊บเนี่ย damage แรงขึ้นเลยทันทีนะครับ แล้วก็เป็นพวกปลดอาวุธเหมือนกัน ระเบิดควันเหมือนกัน สร้างร่างแยกเหมือนกัน อมตะเหมือนกัน หรือไม่ก็เลือกใส่พวกนี้ก็ได้สามสหายตัวนี้ อ่า หลักๆปัจจุบันผมจะใส่เป็นอ่าตัวนี้ก็คือความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะว่าผมเป็นนักธนูเนาะ อ่า สร้าง damage อ่า ปลดอาวุธอีกฝ่าย สาม วิใช่ไหม แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ barrier เพราะว่าผมไม่มีร่างแยก แล้วก็ไม่มีอมตะ แม่งโคตรชีวิตบัดซบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นบวก damage โจมตีทั้งหมดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากใส่พวกนี้อยู่นะ เออ แต่ว่าผมอ่ะเอาเงินอ่ะไปซื้ออ่าตัวอันนี้ไปแล้วนะนี่ตัวนี้ ตัวเนี้ยผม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 อะเอาเงินไปซื้อตัวนี้ไปแล้ว ทดสอบในคลิปก่อนหน้านี้เออเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรอบต่อไปผมก็จะซื้อตรงนี้นะประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นนักธนูนะ หลักๆก็คือจะประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็อย่างที่บอกเทคนิคการตีอ่ะบางทีอ่ะเราต้องปิด auto มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองปิด auto ลองดูนะ แล้วก็ลองเข้าไปสู้ครับ มัน อ่ะอันนี้จริงอ่ะเราต้องปิด auto ไว้นะนะครับแล้วก็เราต้องใช้ปลดอาวุธอ่ะให้มันถูกที่เห็นไหมประมาณเลเวลเจ็ดสิบห้ามันตีเราทีเดียวตายแล้วก็ของรางวัลอ่ะเห็นไหมครับจะได้เป็นแบบว่า item เนี่ยเป็นเซตแบบนี้เลยเหมือนกับในตัวของไปตีกิวเลยครับแต่ว่าแค่ได้เพชรน้อยกว่าถ้าไปตีกิวอ่ะเพชรจะเยอะกว่าอ่ะสังเกตอันนี้คือกิวใช่ไหมผมจะลองตีนะ ในกิวอ่ะเพชรจะเยอะกว่าครับคือมันกด auto ให้อัตโนมัติอ่ะผมไม่ชอบเลย บางทีอ่ะเราต้องใช้แบบว่าพวกแบบอมตะก่อนแบบเป็นอ่ะอันนี้ได้เจ็ดสิบเจ็ดสังเกตเพชรจะได้ประมาณอ๋อเพชรได้เท่ากันแต่ว่าจะได้ตัวนี้มาอ๋อโอเคคือเพชรได้เท่ากันนะแต่ว่าจะได้แต้มของค่าอุทิศครอบครัวมาเพิ่มอ่ะตัวเนี้ยจะมีค่าอุทิศตรงนี้ก็คือใช้แลกของในตรงนี้ใช่ไหม อ่ะแต่ว่าเพชรได้เท่ากันตอนแรกผมนึกว่าเป็นเพชรแปดร้อยอ่ะแสดงว่าได้ค่าอุทิศเท่ากันแล้วก็ผมกดเป็นการอ่าเรียกได้ว่าเป็นการเก็บ auto ไปแล้วไม่แน่ใจว่ารอบนี้มันจะเก็บให้เราไหมนะ อ่ะมันกด auto ให้อัตโนมัติอ่ะ ถ้ามันกด auto ให้อัตโนมัติแบบเนี้ยเหมือนมันจะมีตั้งค่าให้ set skill ตามเวลาด้วยนะแป๊บหนึ่งนะ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลอง set skill คือผมเคยเห็นคนจีนเขา set skill แล้วบังคับให้ใช้ skill นี้ก่อน skill นี้ก่อน skill นี้ก่อนสามวิสามวิอะไรประมาณเนี้ยเออเออเดี๋ยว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 ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเซตยังไงนะที่แบบมันเป็นแบบตั้งค่าให้ให้ใช้แบบ skill ต่อๆกันคือถ้าไปดูเซิร์ฟจีนอ่ะเขาจะมีการตั้ง set auto แบบ อ่ะ skill นี้ใช้ก่อน แล้ว skill นี้ค่อยใช้คือมันเป็น auto ของมันเองเลยนะเออหรือว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการจัด skill วะ อืม คือผมอยากให้มัน เออแต่ว่ามันก็เป็น set skill ที่มันแบบบังคับใช้เลยเนาะมันไม่มีอมตะแล้วก็ไม่มีแบบว่า คือผมอยากให้มันปลดอาวุธหลังหลังจากที่บอสเลเวลเจ็ดสิบไปแล้วอะใช่ไหมอันนี้มันน่าจะแบบ เออ น่าจะต้อง set skill เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูเซิร์ฟจีนอีกทีก่อนแล้วกันครับว่ามัน set skill ให้แบบมันใช้แบบว่า auto skill แบบแล้วมันจำกัดเวลายังไงเออเพราะว่าผมเห็นเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาตีบอสอ่ะ คือเขาจะสร้างร่างแยกมาก่อน แต่จะไม่ใช้อมตะ เออแล้วมันเป็นการกด auto ด้วยนะไม่ใช่การกดมือ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูของเซิร์ฟจีนมาก่อนว่ามันมันจัดยังไงหลักๆคือผมจะจัดประมาณนี้นะความเร็วโจมตีนะครับอ่าปลดอาวุธอ่า เพิ่ม damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมจากระเบิดควันใช่ไหมแล้วก็จะเป็นในส่วนตัวของแบบว่าสร้าง barrier นะครับแล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมจากเนี้ย อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเป็นไปได้อยากได้อมตะหรือไม่ก็เป็นตัวของร่างแยกแล้วก็ไอพายุอ่ะผมอยากเปลี่ยนเป็นตัวของตรงนี้นะถ้าเป็นพายุนะ ถ้าเป็นพายุผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้อ่าเอาเอาพายุออกเอาตัวนี้เข้าใช่ไหมตัวนี้เอาอมตะหรือไม่ก็เอาร่างแยกเข้ามาอ่าหลักๆคือจะประมาณนี้นะหรือไม่ก็แบบบางทีก็แบบเออเอาอมตะกับร่างแยกเข้าไปสองอันเลยแต่ว่าสามอัน standard ของนักธนูคือความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลดอาวุธอ่าแล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมเนี่ยผมว่าต้องมีแล้วก็ถ้าเป็นสายอื่นๆนักรบแล้วก็นักเวทเนี่ยต้องมีปลดอาวุธแล้วก็ระเบิดควันสร้าง damage เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็เปลี่ยนเป็นตัวของอ่าอมตะแล้วก็ร่างแยกนะครับแล้วก็ skill ที่เราต้องการอย่างเช่นอันข้างล่างตัวเนี้ยอ่านักรบก็ใช้อันนี้นักธนูก็ใช้อันนี้นักเวทก็ใช้อันนี้หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันนะเผื่อใครแบบว่ามีเทคนิคในการจัด skill auto เหมือนของเซิร์ฟจีนที่มันให้ไล่ไล่ไล่เซตใช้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 ไปมาบอกหน่อยเนาะหรือว่ามันอาจจะใช้เซตได้เฉพาะอมตะแล้วก็ตัวของอ่าร่างแยกก็ได้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเออเพราะว่าเซิร์ฟจีนมันกด auto แล้วมันใช้ต่อๆกันไปเป็นทอดอ่ะก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้คือแม่งมาปุ๊บมันใช้เลยไงเออใช้เลยคือผมก็เลยแบบไม่ค่อย happy กับการที่อยู่ๆมันใช้ปลดอาวุธเลยอ่ะนะครับมันไม่ค่อยโอเคอ่ะอยากให้มันแบบไปปลดอาวุธตอนหลังๆอะไรก็ว่ากันไปหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือเราเป็นการต่อสู้แต้มผมเนี่ย ห้าหมื่นสองพัน ใช่ไหมมันแข่งขันกันห้ารอบใช่ไหมรอบแรกผมได้ หนึ่งหมื่น รวมกันห้าครั้งเป็น ห้าหมื่นสองพัน อันดับผมอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดแล้วรางวัลที่ผมจะได้อ่ะ จะได้ประมาณไหนอาจจะได้ประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็เหลืออีกกิจกรรมหนึ่งนะเห็นไหมกิจกรรมนี้เป็นการลงท้าทายอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อเป็นการยิงตัวนี้เหรอเดี๋ยว เปาะอ่า โอเคเรายิงตรงกลางโดนนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ อ่าเราต้องยิงเปาะอ่า ผมมีการเด้งเด้งชนด้วย อ๋อแสดงว่าเราต้องยิงให้มันเด้งชนเด้งชนเหรอ โอเคเปาะนะครับ โอ้ไม่ชนเลย โอ้แสดงว่าอีเวนต์เนี้ยคือเป็นอีเวนต์เล่นแบบเล่นหุย เกือบโดนครับเกือบโดนต้องต้องเล็งให้มันโดนนะ เล็งอันนี้นะให้มันชนโอ้ย โอ้โห โอเค น่าตายแล้วปะโอเคล่วงครับอ่าเราใช้ไปประมาณหกชิ้นนะไม่แน่ใจว่าเราจะได้กี่ดาวโอ้ได้สองดาวเองอ่ะโอ้จะต้องเล่นให้ครบห้าดาวถ้างั้น เราต้องเล่นให้มันชนให้ได้หนึ่งรอบนะผมว่าเราเราต้องเล่นใหม่นะนี่อันนี้เราอาจจะต้องทำแบบนี้ครับปึ้ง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 อ่านี่ไง ให้มันโขกปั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 กอ่ารู้แล้วรู้แล้วเจอแน่มึงเจอแน่ ปับเข้ามาปักปักปักอุ้ยไม่โขกไม่โขกไม่โขกเลยอะ ปัก ปักปักโอเค อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรายิงอัดแรงๆเลยแล้วก็ตรงนี้ ปักเข้ามาล่วงเราใช้สี่อัน ลองดูดิได้สามดาวไหม อ่าได้สามดาวนะครับผ่านด่านโดยสีเนี่ยเราก็รับของไปได้อ่าแล้วก็ไป stage ต่อไปครับ stage ต่อไปโอ้ อ๋อ นี่ ปรับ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 อ่าประมาณนี้ยิงเข้าเข้าริมนี้นะ ปรับปรับโอ้โห และและริมเนี้ยยากด้วยนะ ยิงเข้านี่เหรอ อ่ะ โอ้โห แม่งไม่โดนเที่ยอะไรเลย what the fuck โอ้แล้วมันแบบช้ามากอ่ะ เอ้ย โทษทีเพื่อน เออเออเอออ๋อ โดนสองรอบครับ เราทำให้มันเด้งไปโดนแบบอันเนี้ย เออเออโอเค คราวนี้เราต้องยิงให้มันแบบเฉลียบตรงเนี้ยแล้วให้มันเด้งปึกปักปึกปักแบบเนี้ย นี่นี่โอ้โห แต่ใช้เยอะไปเหมือนเดิมอ่ะ ได้กี่ดาวอ่ะ ได้สองดาวแน่เลย โอ้ เราต้องใช้ประมาณสี่ครั้งอ่ะ เฮ้ย กิจกรรมนี้ก็ ผมว่าก็ก็ยากเหมือนกัน อันนี้คือมันปลดล็อกรายวันนะ อย่างที่บอกเนาะว่าผมเล่นมาแล้ววันแรกใช่ไหม แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิป วันนี้เป็นวันที่สองใช่ไหม วันที่สามจะปลดล็อกเห็ดตัวต่อไป อ่า ก็จะได้ของรางวัลเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะต้องมานั่งดูดูแบบว่าดูริมริมริมหน่อย โป๊ะ โอ้ย อันนี้พลาดแล้ว ผมว่าพลาดแล้ว reset ใหม่เลย reset ใหม่เลย อันนี้คือคือเราแบบเราเรายิงพลาดแล้ว ยิงพลาดก็เล่นต่อนะ เล่นใหม่ได้ ปั๊บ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  โอ้ โดนสองรอบครับ มันริมนี้ริมนี้ริมนี้ ปั๊บปั๊บ โอ้ แสดงว่าเราต้องยิงริมนี้ให้มันโดนมันก่อนปะ เดี๋ยวขอลองดูหน่อยนะ ริมนี้ ป๊อปป๊อป เออนี่ไง เออ อย่างนี้ก็สวยดิพี่ เอ้ย อันนี้โดนไหม โอ้โห ไอ้เหี้ย อันนี้ยากว่ะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ โอ้โห อุตส่าห์เจอริมแล้วอะ เรายิงอัดหน้ามันเลยครับ ปับ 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 นี่ ต้องยิงอัดหน้ามันเลย โอเค โดน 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 ยิงอัดหน้าแบบริมๆนะ ตรงนี้ ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ อุ้ย ล่วงไปแล้ว โอเค เหลือตัวนี้ ยิงริมนี้นะ เนี่ย ยิง ยิง ยิงริมนี้ ปั๊บ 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 โอเคครับ สามอัน ริม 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 ริมซ้ายมือนะ เรียบร้อยได้สามดาวครับ เรียบร้อย รอวันที่สามอ่ะ หลักๆกิจกรรมเนี้ยผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่เอามาฟาร์มเพชร ฟาร์มของ ฟาร์มแต้ม ฟาร์มหลายๆอย่าง วันหนึ่งลงได้ห้าครั้งอ่ะ เหมือนเรามานั่งเล่นกิจกรรมตีบอสตัวเนี้ย วันหนึ่งสูงสุดมันจะได้ประมาณแค่สองครั้งเอง เพราะว่ามัน cooldown ประมาณแปดชั่วโมง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยตีแล้วก็จะได้ของรางวัลแหละ แต่ว่าจะได้แต้มกิลมาด้วย อ่า จะได้แต้มกิลมาด้วย เผื่อใครอยากได้แต้มกิลก็มาตีนี่ด้วย แต่ว่าตัวของการลงตรงเนี้ยมันจะได้ไอเทมเยอะมากๆ ได้ของได้ของเนี่ย ตอนแรกผมมีประมาณแสนเก้าตอนนี้เป็นสองแสนแล้ว เป็นสองแสนแล้ว ก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ